ประวัติ พระพรหมวชิรคุณ ไพบูลย์ สุมังคโล หรือหลวงปู่ไพบูลย์ ท่านมีนามเดิมว่า ไพบูลย์สิทธิ เกิดเมื่อวันที่ 3 เดือนสิงหาคม พ.ศ. 2477 เป็นบุตรของคหบดีชาวอำเภอเกาะคา โยมบิดามารดาชื่อ นายกองแก้วและนางคำสิทธิ ท่านเป็นบุตรคนสุดท้อง และเมื่อมีอายุครบ 30 ปีบริบูรณ์ จึงได้อุปสมบทอีกครั้ง ณ วัดป่าสำราญนิวาส ตำบลเกาะคา อำเภอเกาะคา จังหวัดลำปาง โดยมีพระครูธรรมวิวัฒน์ วัดเชตวัน จังหวัดลำปาง เป็นพระอุปัชฌาย์ได้รับฉายาว่า สุมังคโล ซึ่งมีความหมายว่า ผู้มีมงคลดีพร้อม ในช่วงอุปสมบท หลวงปู่ไพบูลย์ สุมังคโล ได้รับการอบรมดูแลจากพระอาจารย์หลวงกตปุญโญ เจ้าอาวาสวัดป่าสำราญนิวาส ขณะนั้นท่องธุดงค์ไปจำพรรษาในภาคอีสาน และกลับธุดงค์ขึ้นมาแถบป่าเขาในเขตจังหวัดเชียงใหม่ แม่ฮ่องสอน และเชียงราย เมื่อปีพ.ศ. 2513 หลวงปู่ไพบูลย์ สุมังคโล ได้มีโอกาสไปร่วมงานถวายเพลิงศพ พระอาจารย์สม ณ อำเภอแม่เมาะ จังหวัดลำปาง และมีโอกาสได้พบกับพระอาจารย์ทองที่เดินทางมาจากวัดอโศการาม จากนั้นจึงได้ชักชวนพระไพบูลย์ออกเดินธุดงค์หาความวิเวก ระหว่างการออกธุดงค์ คณะของหลวงปู่ไพบูลย์ สุมังคโล ท่านได้ผ่านมาถึงจังหวัดพะเยา และได้พักบำเพ็ญสมณธรรม และจำพรรษาอยู่ณวัดร้างแห่งนี้ ชาวบ้านแถบนั้นได้มาทำบุญฟังเทศน์ เกิดความเลื่อมใสศรัทธา พากันอาราธนาให้ท่านอยู่ช่วยบูรณะวัดร้างขึ้นใหม่ อยู่ช่วยปฏิสังขรณ์วัดร้าง จากสภาพวัดร้างจนมีสภาพดีขึ้นตามลำดับ พร้อมกันนี้ได้ยื่นหนังสือขอสร้างวัด ไปยังกรมการศาสนา ได้รับอนุญาต ให้สร้างเป็นวัดในพระพุทธศาสนามีนาม วัดรัตนวนาราม ต่อมาได้มีชาวบ้านจากบ้านสันป่าม่วง บ้านสันบัวบก บ้านสันป่ามง เข้ามาอาราธนาท่านไปดูสถานที่สำคัญบนดอยสูง ฝั่งกวานพะเยาด้านตะวันตก เพื่อสร้างเป็นสำนักสงฆ์ไว้เป็นที่บำเพ็ญกุศลของชาวบ้าน สำนักสงฆ์แห่งนี้ในเวลาไม่นาน ได้รับการยกฐานะให้เป็นวัดชื่อ วัดอนาลโยทิพยาราม โดยได้รับการประกาศจากกระทรวงศึกษาธิการ อนุญาตให้เป็นวัดโดยสมบูรณ์วันที่ 20 มกราคม พ.ศ. 2530 หลังจากนั้นไม่นาน หลวงปู่ไพบูลย์ในขณะนั้นดำรงตำแหน่งชั้นยศพระเทพวิสุทธิญาณ เจ้าอาวาสวัดอนาลโยทิพยาราม จังหวัดพะเยา ซึ่งท่านเป็นชาวอำเภอเกาะคา จังหวัดลำปางโดยกำเนิด ได้เดินทางมากราบสักการะรอยพระพุทธบาทที่ประดิษฐานอยู่ และด้วยพลังแห่งศรัทธา ในขณะที่หลวงปู่ไพบูลย์นั่งวิปัสสนากรรมฐาน ก็ได้เกิดนิมิตภาพเจดีย์สีขาว ลอยอยู่เหนือเมฆบนยอดเขา จึงได้ตั้งจิตอธิษฐาน มีความตั้งใจจัดสร้างวัดขึ้นมาในบริเวณนี้ และประกอบกับในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 4 พระราชสมภพครบ 200 ปี เมื่อวันที่ 18 ตุลาคม พ.ศ. 2547 ทางคณะสงฆ์จึงมีมติให้สร้างวัดเฉลิมพระเกียรติพระองค์ท่าน เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ที่มีต่อปวงชนชาวไทย จึงได้สร้างวัดพระพุทธบาทปู่ผาแดง หรือวัดเฉลิมพระเกียรติพระจอมเกล้าราชานุสรณ์ที่ตำบลวิเชตนคร อำเภอแจ้ห่ม จังหวัดลำปางขึ้นมาจนถึงปัจจุบัน วัดแห่งนี้เป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยว Unseen Thailand ที่ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยว เพื่อมากราบสักการะพระธาตุเจดีย์แก้ว 5 พระองค์ ที่ชาวบ้านได้ช่วยกันสร้างถวายพระพุทธเจ้า 5 พระองค์ ได้แก่ พระกกุสันโธ พระโกนาคมโน พระกัสสโป พระโคตโม พระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบัน และพระศรีอริยเมตไตร ส่วนองค์พระเจดีย์สีขาวด้านในจะบรรจุอัฐิของพระเกจิอาจารย์สำคัญสำคัญเรียงรายอยู่ รวมถึงพระเกศาของสมเด็จพระสังฆราชองค์ก่อน ครั้งเมื่อยังมีชีวิตอยู่ด้วย หลังจากนั้นในช่วงเมื่อปลายปี พ.ศ. 2556 ญาติโยมได้ถวายที่ดินแก่พระเทพวิสุทธิญาณ หลวงปู่ไพบูลย์ สุมังคโล ตำแหน่งชั้นยศในขณะนั้น เพื่อใช้สร้างเป็นสำนักสงฆ์สถานที่ประพฤติปฏิบัติธรรม ท่านก็ได้เริ่มพัฒนาและก่อสร้างสิ่งต่างๆขึ้นมาตามลำดับ อาทิ หอสวดมนต์ บ้านพักผู้ปฏิบัติธรรม พระอุโบสถ หอฉัน ศาลาปฏิบัติธรรม เป็นต้น โดยมีลูกศิษย์ทั่วสารทิศร่วมกันเป็นเจ้าภาพ จนปี พ.ศ. 2562 ได้ประกาศเป็นวัดโดยสมบูรณ์ มีชื่อว่า วัดเทพนิมิตสุดเขตสยาม เป็นวัดอยู่บนดอยสูง มีความสงบเงียบ มีจุดชมวิวแม่น้ำโขง เห็นฝั่งประเทศลาว และถือเป็นสถานที่สุดท้ายในบั้นปลายของการใช้ชีวิตของพระพรหมวชิรคุณ หลวงปู่ไพบูลย์ สุมังคโล ท่านยังคงรักษาจริยวัตรอันงดงามเรียบง่าย ในการปฏิบัติตนตามหลักพระพุทธศาสนา เป็นที่ยึดเหนี่ยวทางใจของเหล่าศิษยานุศิษย์ในการอบรมศีลธรรมแก่สาธุชนที่เข้ามาทำบุญฟังธรรมอยู่เสมอ เปี่ยมล้นด้วยเมตตาบารมี เป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของเหล่าศิษยานุศิษย์ตลอดมา จนวันที่ท่านได้เข้ารับการรักษาตัว และได้ละสังขารอย่างสงบ เมื่อวันอังคารที่ 26 กันยายน 2566 เวลา 17:24 น.สิริอายุ 89 ปี พรรษา 60